大家好 สวัสดีค่ะ Papa-on sornjeen วันนี้กับ HSK6 วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 便条 biàntiáo อยู่ใน HSK6 เป็นคำนาม แปลว่า โน้ต ซึ่งหมายถึงข้อความสั้นๆ ที่เขียนฝากไว้ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 他在我的桌子上留了一张便条。他在我的桌子上留了一张便条。เขาทิ้งโน้ต1แผ่นไว้บนโต๊ะของฉัน และตัวอย่างที่ 2我看到你的便条了。我看到你的便条了。ฉันเห็นโน้ตของคุณแล้ว ต่อมาคำศัพท์เพิ่มเติมคำว่า便利贴便利贴หมายถึงกระดาษ Post-it เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ这不是我的便利贴。这不是我的便利贴。นี่ไม่ใช่กระดาษ Post-it ของฉัน แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน